โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Blue_Shark เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้มาแค่สองคนครับก็คือผมกับแฟนผมก็ นามตัวไหนฮะ
สวัสดีฮะผมปีนเองนะฮะ
วันนี้ก็มาเล่น แวนทิติก <laughs> โอเค ไม่ได้เป็น ก็เกมจะเป็นแนวนี้นะครับนะ ใครที่เล่น Dead by Daylight เก่งๆนี้น่าจะ ว้ายเหี้ยแม่ง
ทำไมเพื่อนล้มไวจัง
เพื่อนล้มไหวมากเลย
ไม่เป็นไรสแต็กฟรีวอลเปอร์ที่ช่วยคนแล้ว ถ้าผมโดนขึ้นผมก็จะชุบตัวเองได้ ไม่ใช่ชุบตัวเองดิ ลงจากอีที่ขึ้นนั่นได้อะ มาเพื่อนขอสแต็กเออ
โอ้โห
ดิวไหม เราเป็นนักช่วยดีเด่น เราต้องไป
ว่าอะไรวะน่ะ โอ้ my god ตามกูแทน เอ้า อะไรวะเนี่ย
ไม่ให้ปั่นนะ
โอ้ยติดติด
ปั่นได้ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย ไปหาที่ฮิวกัน
โอเค ตรงนี้แล้วกัน
ไป เออตรงนี้ตรงนี้
จะพับไม้ทำไม
อ่ะแล้วเพื่อนพับไม้ทำไม
โอเค มันไปได้อีกคนหนึ่งแทน
ปอป้าต้องไปช่วยปอป้าไปช่วยสิ
ป้าป้า ป้าป้า
เขาตาบอดแล้วน่ะ เออเขาไม่ตาบอดแล้ว
เออ มันน่าปั่นต่อ
อย่าเพิ่งโกรธเพื่อนอย่าเพิ่งโกรธ เพื่อนอีโมจิโกรธใส่แล้วอะ ไว้
เออ เอา
ปอป้ารับแทน มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกนะ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ <laughs>
<laughs>
10เหตุผลที่ผมชอบดาบ แพรรี่ ผมไปช่วยนั่งปั่นอยู่เนี่ยแหละ
นะฮะ
เต็งเฟดเต็งเฟดเต็งเฟดตึง ไปหาที่ปลอดภัยเนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้คือ ไปปั่นเครื่องอื่น
เออฟ้าป้า
เดี๋ยวมันจะรอฮิว
มันมาแล้ว
ป้าป้ารอฮิวป่ะ อ่ะแล้ว ไม่ได้ตีฉันมันมีตีคนอื่น แพรรี่เสียฟรีเลย
สเต็ปจุกจากไอเดน ฟาป้าอย่าไปฟาป้า เครื่องปั่นหายไปไหนหมดนี่
ผู้ล่าโซนเครื่องผู้ล่าโซนเครื่องมาก
ล่าสุดเร่งโซนเครื่องไปแล้ว
ผู้ล่ามีระยะการตีที่สั้นเกินไป ใช่มันสั้นเกินเอวผิวเลย ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายโปรดระวังรอบตัวคุณไว้
<laughs> มันไปเอาตรงนั้นแล้วนั่นน่ะ
มันจะไปเอาป๊อปป้าหรือเปล่าเห็นมันหยุดปั่น ไม่นะป๊อปป้า
เออฟาป้าโดนแล้ว โอ้
เออเออไปซ่อนก่อนไปซ่อนไปฮิวก่อน มันน่าจะมาแน่นอนอ่ะ
มาแน่ ได้ไงมาแล้วมาแล้ว
นั่นไงมาแล้ววันนั้นแล้วแดงๆนั่นแหละ
เหมือนมัน
ไม่มีคน ไม่มีคนไม่มีคนตรงเนี้ยไม่มีหรอกเออ
เออ
เนี่ยเชื่อฟังกันหน่อย ป้านอนสอนง่ายมาก
เอ๊ะทำไมเป็นแปลกๆ โอ้มัน
โอ้ย มันแขนไอ้นี่มันขี้แขนมันขี้แขน
<laughs>
มันเอาผมแปลว่ามันขี้แขน ผมสตาร์ทมันหลายรอบเกิน โอ้ยแล้วแพรรี่ช้าเกิน
ปั่นเร็วๆปั่นเร็ว ไม่เปิดรอไหมอ่ะ
เปิดรออะไรก็ได้
ได้ได้
เปิดประตูฝั่งไหนอะ
ฟัง
ฝั่งไหน
ฟังฟัง เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะมันจะจับพี่บ่าวไปไหน ไกลสุดเลย
ใกล้ห้องน้ำหรือเปล่า
ตรงห้องน้ำโอเค ตรงห้องน้ำอ่ะ
โอเคห้องน้ำ
อืมผู้หญิงเปิดอยู่
ผมวิ่งไป
ผู้หญิงเปิดอยู่
ผู้ล่าไปฝั่งตรงข้ามต้องห้องน้ำ น่าจะไปทันอยู่
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
มาฮิวก่อนมาฮิวก่อนเอาแต้มฟรี
เอาแต้มฟรีแต้มฟรี มันมามันวิ่งมาแล้ว
ฮิวก่อน
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะดูมันดูมันดูมัน
โอ้
ไว้ไปละ
ไม่โดนได้ไง
อืม
ไม่โดนใครด้วยซ้ำอ่ะเมื่อกี้
โอ้โห ด่านที่เห็นคนง่ายสุด โอ้ มาแล้ว โอ้นั่นไงดินจาเต่านั่นไง โอ้ เออ เฮ้ย เฮ้ยเออไม่โดนอีก อืม <laughs> ไปเลย เอ้ย แง เฮ้ย
อ่ะ
<laughs> ไม่ปืนก็มีก็ไม่ยิงเออ อ่ะเอา
เออ
เอา
เนี่ยเขาใช้แล้วน่ะ
เขาไทย
เขาใช้แล้วเขาก็ลง
มานี่ มานี่
ไม่ ไปไป
เฮ้ย มึง เฮ้ยอีนินจาเต่าไม่ก็มา
ขบวน
เออมึงมา
รวมพลอ่ะรวมพลเพื่อช่วยผู้หญิงคนนี้
มึงมาแบบ เฮ้ย
เอ๊ะ
I see you โอ้ยอีเหี้ยแม่งโดนดิ <laughs> คอนเซ็ปต์แบบเดียวกันกับไอเดน ลาก่อนนะจ๊ะ ยาวกามานี่ฮะ มานี่
ไม่
มา
ไม่
โอ้โหแม่ง สุดบังอีกหมอ <laughs> ดีนะมันมีออร่า ไม่ ส่วนอีที่เหลือกูไม่ปล่อย
ไม่ ไปแล้ว
เฮ้ย มึงมาทำอะไร มึงทำอะไรอีนักแฮกเกอร์เหรอมึงเป็นนักแฮกเกอร์เหรอ อืม มึงไปดิ อีนักแฮกเกอร์มึงอยู่ไหน เมื่อกี้อะไรวะ เออ อยู่เก่งนะมึง อะไรวะ มึงล้มไปเลย มึงหาดิ เอ้า บินไปแล้ว กูได้ยินเสียงนะ อืม <laughs> มึงไป โอ้ โอ้ ตีโดนกูด้วย อ๋อ เออ เออ
ทำไมมาตาม
เออมันแค้นมันแค้นมันแค้น มันแค้นผมอะ เออฟันใหญ่เลย
กูแค้นไอ้เหี้ย
ไหว ด่านแคบๆซะด้วย พูดปุ๊บได้ปั๊บเลย โอ้โห แปลกๆนะเนี่ยแปลกๆนะเนี่ย อ้า อย่า อย่า โอ้โห ว้าติดเตะ ว้า เนี่ย
ก็ได้ของในทุกคนครับ
เอา อันเน็ตเน็ตเน็ต เน็ต
มันเริ่มแล้ว
มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วเน็ตเริ่มแล้ว
นี่แหละช่วงเนี้ยแหละตั้งแต่11 โมง
เจอเต้ที่โมงไว้ตายแล้วกู ละล้อ โอ้โห แล้วมันโตด้วย อืม อืม โอ้โห โอ้
ไม่ฉลามอยู่ไหนฮะ
เอียแต่ไปเกมนี้มีหลุมบ้างวะ
สวัสดีฮะ
รับแทนหน่อยรับแทนหน่อย เอาเหี้ยเปิดเลย กูจะต้องรอด อีสัตว์แม่งผิดประตู
ไม่โดน
เออ โอ้ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนแต่ประชิดตัวขนาดนี้ อืม กลับไปล็อบบี้ก่อนนะฮะ อืม
โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายฮะ